ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาทดลองปลูกทุเรียน ในเข่งนะครับ นี่ต้นทุเรียนอันนี้พันธุ์หมอนทองนะครับ พอดีผมไม่เห็นเขาปลูกใส่เข่งนะครับ แล้วก็ ก่อนที่เขาจะไปลงดินจริงนะครับเขาจะปลูกไว้ประมาณ8 เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาทดลองดูว่าจะต้นทุเรียนจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือดินที่เราเตรียมมานะครับ อันนี้ เป็นดินที่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกยังไม่ได้ใส่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ทีหลัง นี่ก็ต้นทุเรียนที่เรา เตรียมปลูกนะครับ ครับเราเอาดินใส่เข่งก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาต้น ทุเรียนลงไปก่อนนะครับ เราจะไม่กบ ตรงนี้ของต้นทุเรียนนะครับ เราจะปล่อยให้รากมันหากินนะครับ นี่ครับ คือรากที่มันหากินบนผิวดินนะครับ ครับผม พอดีแกะออกจากถุงนะครับ พอดี ดินมันเปียกไปหน่อยนะครับ ที่จริงเมื่อเช้าผมรดน้ำไปแล้วตอนบ่ายผมก็เลยรดน้ำอีกทีหนึ่ง ดินมันเลยเปียกมันเลยร่อนออกหมดเลยครับปกติมันต้องเป็นก้อนนะครับ อันนี้ก็คือรากขดที่เราจะตัดออกนะครับ เดี๋ยวตัดแล้วให้มันหากินใหม่นะครับ มันก็จะ ตัดออกเลยครับรากตรงนี้ กรรไกรก็ไม่ค่อยคมนะครับ เราก็ตัดออกไปเลยครับ นี่นะครับ นี่คือรากขดที่มันขดอยู่ก้นถุงนะครับ ที่ผมตัดออก นะครับ พอตัดออกแล้วเราก็เอาใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาดิน ใส่รอบๆนะให้มันอยู่ระดับนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะครับผม ปลูกในทุเรียนในเข่งเนี่ยนี่ผมทดลองดูนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามดูหรือว่าใครเคยปลูกแล้วก็ช่วยแนะนำ ผมมาด้วยนะครับ ว่าควรจะทำยังไงต่อนะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ